ว้าวว้าวว้าวชาวซีรีส์เตรียมกรี๊ดกันได้เลยล่ะค่ะสำหรับซีรีส์หัวใจไม่มีปลอม ที่งานนี้ได้จับคู่วินเมธวินและใบเฟิร์นพิมชนกประกบคู่กัน ซึ่งล่าสุดวันที่ สิบแปด สิงหาคม ก็ได้ฤกษ์ดีเปิดกล้องถ่ายทำคิวหนึ่งกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน้องวินแอบเปลี่ยนลุคนิดหน่อยด้วยผมหน้าม้าคว้าใจ เอฟ ซี กันอีกแล้ว เรื่องนี้รับรองปังสุดปัง แค่พระนางก็สวยหล่อแบบเกินต้านมากแล้วใช่ไหมล่ะคะ เอฟ ซี เขาเรียกว่าสุดสวยปะทะสุดหล่อค่ะ แค่เห็นภาพก็อยากดูซีรีส์กันแล้วเนอะ